สิพากันไปเอาปลาข่อนนะทุกคน
ไปดีจ้า พาไป ไปดีจ้า
ปลา
ไปหาปลา ไปหาปลาอยู่ลงธรรมชาติแล้ว ดูนี่
ปลา
เอาปลา
ก็จะลืมเบิ่งก็อย่าลืมชมนางเด้อสุขุสุคนเลย มื้อนี้สิมาซาปลา <coughs> คอก็ยังแหบอยู่ สิบ่แม่นมาซาปลาทุกคนเห็นปลาข่อนมันอยู่ในอันใน ในโกน ในโกนไม้เด้อสิมา สิมาจกเอาสิมาจับเอาหั่นนะอยู่ใกล้ๆนี่แหละมาฮอดทุกคนนี่เอานั่นนี่แล้วนี่ดิ มันอยู่ในโกนนั่น อยู่ในคอนน้อยนี่เด้นี่
เอาไหม
นี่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 มันอยู่ในหูนี่นะนี่ หูตัวนี้แหละ
ดีตาเด้อ
เดี๋ยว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 จะพาเพิ่นเบิ่งก่อน อยู่ในหูอันนี้แล้ว น่ะน่ะมันดีอย่างนี้ป่ะ
ไม่หาย ก็คง
อืม
มันติดกัน แป๊บ
เอาจะไปเอาจะไปนี่ ไป
มันติดกัน อืมไม่ได้เลยแฮะ กระบอก แบบ คงมันนี่มันนี่นี่
เบิ่งง่ายเอาบ่ไปชู
เอาไม่ออกว่ามันนี่
กล้องคือมือใช่บ่ เอ้ยแต่เนาะ
อืม
อย่าไปท่องเขาเบิ่ง เขาก็ง่ายกินเลย
ตัวพี่ตัวพี่
เนาะ
อืม ไงมันออกสิ
เทียมที่ฮัก
ซอยกันบอก ก่อนมาซอยกู
คือที่ขึ้นนะบ่ <coughs> เบิ่งดู
อืม
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วได้แล้ว
เบิ่งเบิ่งมานี่เด้อ
เออนั่นไง
เอากล้องมาเอากล้องมาเบิ่งเบิ่ง
นี่ดิ ปอนปลาดุกใจมึงจะพาจับใด
God. Oh my god ตีนกู
ปลาดุกได้
เอาเอาเสียมเขี่ยมาเอาเสียมเขี่ยลิง
ปลาดุกบ่
เอากล้องก็บ่เชิงเฮ้ย
เออเออ
มันสิปักเอาเสียมมานี่
อืมอืม
มาเอาเสียมเขี่ยมา
โอ้ my god มันอยู่นี่นี่
เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่เฮ้ยในไทยกล้องนะ
ลิงมันอยู่พี่ นี่นี่
เดี๋ยวคนลิงจะพอลิง
ลิงนี่
ไปบัดนี้จับเอาบัดนี้ เมื่อป้าสีเขี่ยเบิ่ง
มันอยู่พี่ ประคองมันอยู่พี่มันอยู่น้ำเมาพี่
ฮะ เหมาะ
อืม
นี่ดิ
อืม
ให้ดิ ง่ายขึ้นเนาะ
ตีนปอนถอดเกิบทำไม
ง่ายขึ้น ลิงเบิ้งเบิ้ง ปลาชีทอกเบิ้งฮะเด้
นี่
อืม มันสิโคบ
มันไม่ได้ครบได้
มันสิมันสิปากอย่าไปจับลิงมันปากนะให้เบิดคืนนะฮัน
นี่
เบิ้ง
นี่ นั่นนี่
นั่น นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่ดิ
เฮ้ย
อาขู่นั่น นี่ดิ เขาบ่ถือครับ
อ้าว ให้มันบืนอยู่ในขี้ดินนะ โอ้ my god จับหางมันก็ระคง
เบิ่งสิเคลียร์ขึ้นโคกลิง เกิบสิถือขี้โตมบ่ออก
มีเลขเกิบกู
ออกขู่เจ้าหน้าที่ป้าสิขี้
นี่นี่
สิสิสัตว์ขึ้นเทิงพูนเบิ่ง
อืม
นี่สิสัตว์ขึ้นปีนี่ก็แม่นนี่แม่นบ่
อืม
ขี้ตม นี่อ้าวเสียมขวดเข้า มันปักมือนะฮะ ดีได้เลยตัวหนึ่ง ได้ใส่
มันเบิดแล้ว
คือสิเบิดไว้แท้
มันหมุกลงขี้ดินบ่
นี่ดิ
ฮะ ต้องจะอันนี้ออก นะ
เบิ่งถอกมันอยู่ในคุณอยู่ในหูนะอยู่ในโกนนะเบิ่งสิถอก
เรื่องนั่นนะ
ได้ใส่ปลานะ
มันอยู่ในนี่ตรงนี้เลยขุดเอา อืมมันมีหูมัน
ทำออกดู
โอ้ย
หลุดไปสู่
โอ้ย
โอ้ยตีนมันหลุดเด้อ บ่เห็น
บ้าคือว่าเอาจับหางมันอยู่
บ่
อืม เอ๊ะ มันคือมีมันคือมี
เบิ่งสิถอกนี่ได้มันนี่
มันคือมีหู
สิถอกอันนี้
เฮ้ย
นี่พี่พี่พี่ป้าเต็มหยัดอยู่
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
เต็มหยัดอยู่
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
เสียมขัดเอ้า คนเต็มหยัดอยู่ เอ้ย
เฮ้ยปูนอย่าจับ
มันสิปักมือนั่นที่ไหนที่นี่ก็มีปลานะ
ไม่ เออลิงมันเข้าไปดีแล้ว
เบิ่งไพ่ที่ว่ามันสิปักมือมันสิปักมือ ลิง มันเกี่ยวปรับแล้วนะฮะ นี่นะนี่
นี่น่ะ
นี่
ตัวแม่เนาะตัวผู้กับตัวแม่
เบิ่ง นี่
ลูกมันออกมาปะคง
นี่
ฮะ ฮะ
เอ้า จะไปจับเด้อหันมันปักมือเด้อ
ตัวนี้บ่บ่
ลงหือไปเลยเฮ้ย
จับเอาหางมัน ไป
ปอน มันเจ้าก็ถ่ายก่อนเด้อเบ้อ
ยังไงกูซัก
ลิงมันมันนี่ก็มีนะลิง
เดี๋ยว
หนะหนะนี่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 
ไอ้นี่แหละ จับหางมาดึงขึ้นมาบ่ เดี๋ยวที่เถิดลากให้เบิ่งได้ปะคะ
สองตัวบ่ได้เฮ้ยไปเอาได้เนี่ยมันปัก
นี่
นี่นะ
ต้องโตถ้าเคยจับได้ปะคงคือแม่น่ะ
นี่นะ อะแม่ ได้ลงหูเลยเฮ้ย
เฮ้ย มาสิดึงยับไปปอน ยับไป
อย่าไปดึงนะมันปักเขาว่าให้เบิดคืนโทษแจ้งนะฮะ
เฮ้ยน่ะมันก็ลงหืบเลย
เรื่องเหิบแล้วมันนี่
ฮะเจ้าซับมันมาปะคง
หมดแล้ว
จึ๊บ
เบิ่งที่จับได้บัดนี้นะ
อืม
นี่นะนี่
นางระวังเด้อ เอ้ย นาน แม่แล้ว
อืม
ปั๊บปั๊บ
อืม
ปักว่าค่ะตอนมามามาเขี่ย
เวทีได้บัดนี้
ใส่กันมันเอ้ย
นี่
มันสิลงแล้ว
ปักปอนได้เฮ็ด เบิ่งที่จับไปตัวนี้เบิ่ง อันเบิ่งเบิ่งอันยังกระด้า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 ง ลงหูแล้ว
พี่พอ
เขาว่ากระด้างกระด้าง
บอก
อย่าตีงอย่าตีงอย่าตีง
หยุด ย่า
อย่าตีงอย่าตีงนี่
นี่พระคงมันถ่าอยู่นี่น่ะ
ไทย
มันถ่าเจ้าอยู่นี่น่ะ
เบิ่งที่จับเทียบกระโดนพอเทียม เออชวนเอาบลิงชวนเอา เบิ่งป้าที่จับเบิ่ง เบิ่งเขาบอก
กระด้างกระด้าง กระด้าง
ประคอง
มาจับแน
กระด้างกระด้างก่ระด้างกระด้าง
เอออย่าป่า อุ้ย ยิงมาจับพี่แน่
เบิ่งมันสิปักมือน้อยนะ อย่าตีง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 อย่าตี นี่
ประคองพี่ ตัวนี้
อย่าตีงอย่าตี นี่
ใช้ปอนตามนะตัวตัวกูขดออกมาแล้ว
นี่ได้สักจักตัว
มันอยู่ในหัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวหกตัวน้อย
ยังเหลือมันอยู่ในหูตัวหนึ่งไหน
เนาะ
อืม
ออกคู่อื้อหือ
ประคอง
อื้อหือ
โอ้โห
นายไทย
มันปีนเข้าไปแล้ว
จะไปยังลายไทยนั้นไทย
เดี๋ยวหามามันเขี่ยมันก่อน
เออนึกว่าเพิ่นเบิดแล้ว
นี่เลยประคอง
นี่นะตัวนี้ก็มีนี่
อึ๊บ
เบิ้งที่จับนะเบิ้ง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 พาที่จับเบิ้ง
แกะออก แกะออกมาได้ไหม
กระด้างกระด้างกระด้าง
อย่าขยับ
เบิ้งลิงกระตาน่ะปีนมา นี่
ประคองมาอยู่นะพุ่น
ปัจจิย่อไปใช้เบิ่งมาทันแล้วนี่นี่ นี่นะยังตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็แม่นบ่ปลานะ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือช่องตู
เดี๋ยวไปเปิด
ช่องตู
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
เอามาใหม่เด้อเบิ่ง
เอ้ย
นี่
เจ้าป่าดอย
อย่าเห็ดมัน
อ่ะลิงจะติงกระด้างกระด้างกระด้าง
ป่าน้อยเอ้ย
อืม เข้ามานะมี่
เย้
อ่ะส่วนเขา อ่ะยกขึ้นได้ไหม
เฮ้ย
นั่นได้เร็ว
ประคอง
อยู่หันละทาหันเร็ว
เอออย่าเพิ่งเห็ดมัน
มันเข้าแล้ว
เบิ้งกี่จับอย่าเผา
อืม
เอามาขูดกระด้างกระด้างนี่ ยังตัวหนึ่งนี่นี่นี่เอาน้องปอนเข้ามาพี่
นี่ เออ
พี่พี่ ตัวบนกระชิตานี่
ไป
นั่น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 เห็นบ่ถือเจ้าเละ
อืม
พักบ่
บอก
อืม อ่าถ้าบรรลุมถ้าบันนี้นะ
นี่
ประคองมันบ้านแล้วแท้ดู
เนี่ยเอานี่ก้อนมันที่ลูกหูแล้วเบิ้ง
ยัง เฮ้ยเฮ้ย
อ๊ะ อ๊ะ อ๊ะ
ลงแล้ว เอามาเขี่ยเอา
เคลียร์ขึ้นมา นี่
มาขุมันนะ
โอ้ย
เร็วๆ
อ่ะ
กระด้างกระด้าง
มึงก็อย่าจับตีปอน
นี่
ประคองจับใช่ไหม
อ่ะ เอามาขูดลิงลูกยุบเข้ายับเข้ามา เออเออ
เมื่อไหร่บอก
เบิดแล้วยังทออีบ่
มันมีหูตัวไหนนั่น
นั่นแหละเนาะ
ถอกตัวนี้ถอกตัวนี้ก่อน
ทออีน้อลิง ยกได้บ่
มันอยู่ซอยกันคน
เบิดเลย เอาลงเอาลงยังอยู่บ่มันสิทับหัวออกได้บ่ปอน
มันยังเหลือ
นั่นแด้ มันบ้านเรา
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า
อืม
ย่านเจ็บเมื่อคืน
ประคองทางล่างที่ต้มยังบ่เบิด
จับปลาทุกคนเอ้ยบ่เคยจับ อย่ามันปักมีแต่ปลาดุก นี่
ได้มา
จักโตห่ะนับบ่ดู
หนึ่งสอง
ถ้าปัดที่ขากันที่ปักมือเพิ่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ประมาณสิบกว่าโตเนาะ
สิบ
ปลาได้เท่านี้ทุกคนได้ลายอยู่ได้นะ แต่มากล่างน้ำ <coughs> ล่างน้ำมันจะมันไปปลาก็เลยบ่ได้ล่าง ไปแล้วคลิปหน้าพอดกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆ <coughs> สบายดีสบายดีจ้า